เขานำกล้วยไปฝังไว้ใต้ดินก่อน เพราะดินช่วยเก็บความร้อนและความชื้นได้ดี ทำให้กล้วยสุกเร็วขึ้น นิ่มขึ้น และหวานขึ้น เมื่อขุดขึ้นมาในอีกไม่กี่วันต่อมา กล้วยจะมีน้ำมากและพร้อมสำหรับการแปรรูป จากนั้นเขาจะปูผ้าใบรองในหลุม แล้วเทกล้วยลงไป และพันพลาสติกที่เท้าเพื่อให้การเหยียบและบดกล้วยสะอาดมากขึ้น เพื่อให้กล้วยแตกและย่อยง่ายขึ้น เขาจะใส่หญ้าลงไปช่วยเร่งการสลายตัว จนกล้วยกลายเป็นเนื้อข้นเหนียว เนื้อกล้วยนี้มีรสชาติเปลี่ยนไปจากกล้วยสดโดยสิ้นเชิง เมื่อกรองผ่านกรวยจะได้น้ำกล้วยที่เข้มข้นมาก สุดท้ายนำน้ำกล้วยนี้ใส่ภาชนะแล้วปิดฝา ทิ้งไว้หลายวันให้เกิดการหมักจนได้เครื่องดื่มที่เรียกว่าไวน์กล้วย เกร็ดความรู้ การหมักไวน์กล้วยแบบดั้งเดิมเกิดจากยีสต์ธรรมชาติที่อยู่บนผิวกล้วย ยีสต์จะเปลี่ยนน้ำตาลในกล้วยให้เป็นแอลกอฮอล์ วิธีนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ใช้กันมานานในหลายวัฒนธรรม โดยไม่ต้องใช้สารเคมีหรือกระบวนการซับซ้อนเลย มีใครเคยลองบ้างไหม รสชาติเป็นยังไงครับ